When there's no more hope is left in me.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่บิ๊กแล้วนะคะ วันนี้พี่บิ๊กจะพาทุกท่าน มาชมวิธีการ เปลี่ยนกระถาง นะคะ ตัวนี้ก็คือเจ้าไลทอปนะคะไลทอปเป็นภาษาละตินนะคะ แปลว่าหินมีชีวิตนะคะ หินนะคะ หิน แต่หลายๆคนจะชอบเรียกมันไอ้ตูด นะคะ เรามันเรียกเรียกมันว่าหินมีชีวิตมันน่ารักกว่านะคะ อันนี้ นะจริงๆแล้วของพี่บิ๊กเนี่ยเพาะไว้เยอะเลย แต่ว่ามันยังไม่โตขนาดนี้นะคะ พี่บิ๊กก็ไป เอฟ เข้ามาทีนี้หลายๆคนก็อาจจะไป เอฟ มาแบบแบบพี่บิ๊กนี่แหละนะคะ เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่สูงมากพอจับต้องได้ พอ เอฟ มาแล้วปุ๊บเนี่ยจะมาใส่กระถางยังไง เพราะว่าเราทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะไอ้ต้นเล็กจะตายหมด นะคะ อันนี้พี่พี่บิ๊กก็จะมาดูมาบอกเล่าเก้าสิบเรื่องของการอ่า แยกกระถางนะคะพอดีว่าด้วยเวลามันอาจจะจำกัดนะคะ พี่บิ๊กก็เลยทำไว้บ้าง นะคะ นี่แล้วก็เนี่ยเวลาเขาเพาะกันนะคะ ก็มีส่วนผสมของมะพร้าวนะคะ เฟอร์ไลท์ เฟอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์นะคะมะพร้าวก็แล้วก็ดินนิดหน่อยนะคะ เพาะ ตัวนี้ก็ตอนเพาะก็ชุ่มชื้นนิดนึงอันนี้มันจะมีหัวใหญ่หัวเล็ก นะคะ หัวใหญ่เราก็จะแยกเป็นไปใช้ใส่กระถาง ที่พวกเราเตรียมมาได้เลย ของพี่บิ๊กจะใช้สองนิ้วนะคะแต่ของพวกเราอาจจะเป็นกระถางเซรามิกกิ๊บเก๋ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะแยกก็จะได้ออกมา โอ้ อันนี้ถ้าเกิดเราดึงเราดึงค่อยๆแล้วเขาไม่รู้จักกันอะแสดงว่าเขาเป็นต้นเดียวกัน นะคะ แสดงว่าเขาเป็นต้นเดียวกัน เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นต้นเดียวกัน เราจะปลูกเท่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัดล่างนิดนึง นะคะ ก็แล้วก็เอาลงปลูกสองนิ้วแบบนี้นะคะ ส่วนต้นเล็กๆนะคะ ที่มันเล็กๆอย่างเงี้ย เราจะไปเลี้ยงใส่กระถางสองสองนิ้วเลยเนี่ย น่าจะไม่รอดนะคะ อันนี้เราก็เอฟมากระถางนี้มันก็หลายตังค์อยู่เนาะ เอาให้มันรอดทุกชีวิตเนาะ ให้หินทุกต้นรอดนะคะ นี่ของพี่บิ๊กก็จะเอามาเลี้ยงรวมๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็หากระถางปากกว้างมานิดนึงนะคะ เวลาใส่ลงไปจิ้มลงดินก็แต่งรากนะคะ แต่งราก ตัดแต่งรากนิดนึง แล้วก็เอา อ่าใบเลี้ยงมันใบเลี้ยงมันที่มันแห้งแล้วเนี่ยนะคะเอาออก หรือจะไม่ออกก็ถ้ามันติดถ้ามันติด แต่ว่าไม่ใช่ว่าพาซื่อนะ เห็นมันติดขูดเอาจนออกนะคะ เปลือกมันเป็นแผลนี่ก็ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาจิ้มลง เวลาจิ้มก็เอาที่หนีบนำนะคะ อย่ากดหัวมัน อย่าไป ข่มขืนมัน นะคะ เนี่ยไซส์เล็กๆเนี่ยก็เอา นี่ออก นิดนึง เสร็จแล้วก็ นำร่องไว้ก่อน แล้วก็จับรากมันค่อยๆ ตัวนี้มันจะช้ำนะคะ ต้องประคบประหงม นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว นะคะ อันนี้ก็เวลารดน้ำก็ใช้วิธีการดูด ขึ้นมานะคะ ส่วนตัวนี้เราจะมาปลูกสองนิ้ว นะคะ ก็จกลงไป ก็ใส่หินเอ้ยใส่ดิน ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย อันนี้พี่ว่า เอ้าแยกกันได้ แล้วก็แยกเลย ตอนนี้กำลังสวยเลย แต่ว่าเวลาวางเจ้าไลทอปเนี่ย พยายามวางให้โคนมันลงไปลึก นิดนึงเพราะว่าเราจะต้องใส่หินน่ะ ให้มันอยู่ระดับให้ตัวมันขึ้นมาแค่นี้เพราะเขาจะชอบหมกอยู่กับหิน เขาจะไม่ชอบลอยขึ้นมาเหมือนต้นอื่นๆนะคะเขาเป็นพวกไม่ใช่พวกหัวสูงเนาะ ก็เอาหินใหญ่เอาหินเล็ก นะคะ หินเล็กโรย โรยประคองให้เขาตั้งตรงไว้ นะคะ ตัดนิดนึง นะคะ เท่านี้เราก็จะมีไลทอปสวยๆ นะคะ แล้วก็ มีชีวิตรอด นะคะ กระถางหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกัน นะคะนี่ค่ะ หลายกระถางเลย โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะ พี่บิ๊กต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่บิ๊กด้วยนะคะพบแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me.